โอ้เย่วันนี้ก็อยู่กับผม Play Gamer นะ วันนี้ก็อยู่ กับเกม Crisis Action กันเหมือนเคยนะ วันนี้ก็จะมาบอกสูตรอีกแล้วนะ มาสุ่มกล่อง VIP กันนะฮะ นี่เราจะ ใช้สูตร แบบต้นคลิปเลยนะ เราจะไม่เอาสูตรใหม่แล้วนะครับ พี่น้อง เนาะ เรามาจับแบบรวดเร็วกันเลยนะครับ นี่ครับสูตร มันตึงมากนะครับ ตัวนี้หนึ่งครั้ง บึ้ม แหมดวงสวยละ นี่มาที่ของ วี พี หนึ่ง สิบรอบครับ ว่าสองคนนี้ ช่างแม่ง ไปเลยครับลุ้นกันไม่ต้องลุ้นแม่ง ไอ้แม่เยสไอ้สัตว์ ก็จบกันเพียงเท่านี้ มันเหี้ยมาก